ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Money Mind Health ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และนี่คือการถอดคำแนะนำจาก Ray Dalio ในการถือทรัพย์สิน ห้า ประเภท ให้รอดทุกพายุเศรษฐกิจ ลองจินตนาการถึงกระแสการเงินครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ วัฏจักรเฟื่องฟู โรคระบาด สงคราม การปฏิวัติ แต่ก็ยังมีสินทรัพย์บางประเภทที่ไม่หวั่นไหว จงสะสมสินทรัพย์ทั้ง ห้า นี้ ถือผ่านทุกความปั่นป่วน แล้วมันจะกลายเป็นเครื่องยนต์แห่งความมั่งคั่งถาวร วันนี้ผมจะอธิบายว่าทำไมและอย่างไร โลกทำงานเหมือนเครื่องจักร ทุกส่วนเชื่อมโยงกัน ทำงานผ่านความสัมพันธ์แบบเหตุและผลที่เวียนวนตลอดเวลา หากอยากเข้าใจความมั่งคั่ง การลงทุน และความยั่งยืนของความสำเร็จ คุณมองแค่ช่วงเวลาตรงหน้าไม่ได้ คุณต้องศึกษารูปแบบที่เล่นซ้ำมาหลายศตวรรษ เมื่อคุณมองเศรษฐกิจและตลาดเป็นระบบ คุณจะเริ่มเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบสุ่ม ทุกการขึ้น ทุกการลง ทุกช่วงรุ่งเรืองหรือเจ็บปวด ล้วนมาจากแรงผลักที่มีอยู่เสมอ และจะคงอยู่ต่อไป สิ่งที่ขับเคลื่อนเครื่องจักรนี้คือวัฏจักร มีวัฏจักรระยะสั้นราว ห้าถึงสิบ ปี ขับเคลื่อนโดยการขยายหดตัวของสินเชื่อ และมีวัฏจักรระยะยาวกินเวลาหลายทศวรรษ ขับเคลื่อนด้วยการสะสมหนี้ การเติบโตของผลิตภาพ และการเปลี่ยนทางของสกุลเงินสำรองกับจักรวรรดิ ผู้คนส่วนใหญ่หลงอยู่กับเสียงรบกวนรายวัน แต่ผู้ที่สร้างความมั่งคั่งยืนยาว จะมองข้ามสิ่งนั้น มองว่าเราอยู่ตรงไหนของวัฏจักร และเตรียมตัวให้เหมาะสม ลองคิดแบบนี้ ในเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยสินเชื่อ เมื่อเงินกู้ถูกและมาก การกู้ยืมจะขยาย การใช้จ่ายเพิ่ม ราคาสินทรัพย์สูงขึ้น และผู้คนรู้สึกมั่งคั่ง นั่นคือช่วงขึ้น แต่เพราะหนี้โตเร็วกว่ารายได้ ในที่สุดภาระก็เกินกว่าจะรับไหว และวัฏจักรก็เปลี่ยนทิศทาง การกู้ชะลอ การใช้จ่ายหด ราคาสินทรัพย์ตก และช่วงขาลงเริ่ม หากคุณเข้าใจกระบวนการนี้ คุณจะไม่แปลกใจเมื่อตลาดตก คุณคาดไว้แล้ว คุณรู้ว่าช่วงเฟื่องฟูกำลังหว่านเมล็ดให้กับช่วงถดถอย เช่นเดียวกับที่ช่วงถดถอย จะหว่านเมล็ดให้การฟื้นตัวรอบต่อไป วัฏจักรระยะยาวยิ่งสำคัญ หลายทศวรรษผ่านไป สังคมสะสมหนี้มากขึ้นเรื่อยๆ จนภาระล้นเกิน ขณะเดียวกัน ผลิตภาพและนวัตกรรม ช่วยพยุงให้เติบโตอยู่พักหนึ่ง แต่ประวัติศาสตร์บอกเราว่าหนี้จะโตเร็วกว่ารายได้ไปตลอดไม่ได้ เมื่อช่องว่างนั้นกว้างเกินไป ระบบการเงินจำต้องเปลี่ยน บางครั้งผ่านการลดค่าเงิน บางครั้งผ่านเงินเฟ้อ บางครั้งผ่านการปรับโครงสร้างหนี้ และบางครั้งผ่านการพังงาดของมหาอำนาจใหม่ที่มาแทนเก่า หากศึกษาประวัติศาสตร์ คุณจะเห็นรูปแบบนี้ชัดเจน ตั้งแต่จักรวรรดิดัชกับกิลเดอร์ สู่จักรวรรดิอังกฤษกับปอนด์สู่สหรัฐอเมริกากับดอลลาร์ ทุกสกุลเงินสำรอง ทุกอภิมหาอำนาจ ล้วนเดินโค้งเส้นเดียวกัน สำหรับนักลงทุนและผู้สร้างความมั่งคั่ง บทเรียนเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งก็คือ คุณผูกตัวเองกับปัจจุบันอย่างเดียวไม่ได้ สิ่งที่รู้สึกเหมือนถาวรในวันนี้ เป็นแค่ฉากในวัฏจักรที่ซ้ำเดิม การนำทางอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องซูมเอาท์ศึกษาประวัติศาสตร์ และมองเห็นรูปแบบไร้กาลเวลา ผู้คนส่วนใหญ่มีชีวิตผ่านวัฏจักรยาวแค่หนึ่งหรือสองรอบ จึงมองได้ไม่ชัด แต่รูปแบบนั้นมีอยู่เสมอถ้าคุณถอยออกไปไกลพอ วิธีคิดนี้ยังกล่อมอารมณ์ด้วย เมื่อตลาดพุ่ง ผู้คนมักเชื่อว่าจะไม่มีวันหยุดขึ้น พาตัวเองเสี่ยงเกินตัว กู้มากเกินไป และไล่ตามจุดสูงสุด เมื่อตลาดทรุด ผู้คนตื่นตระหนก ขายที่ก้นเหว และเชื่อว่าความเจ็บปวดจะไม่จบ ปฏิกิริยาทั้งสองเกิดจากการเพิกเฉยต่อความจริงของวัฏจักร หากเข้าใจว่าช่วงขาลงเป็นธรรมชาติพอกับช่วงขาขึ้น และทั้งสองเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรเดียวกัน คุณจะหยุดตัดสินใจด้วยอารมณ์ และเริ่มเตรียมการด้วยเหตุผล คุณไม่พยายามเดาจังหวะทุกคลื่น คุณสร้างกลยุทธ์ที่ทนได้ทุกสภาพแวดล้อม ความมั่งคั่งข้ามรุ่นไม่เคยสร้างบนการเดาพาดหัวข่าวรอบหน้า แต่มาจากการวางตำแหน่งไม่ให้ถูกทำลายในช่วงขาลง และพร้อมฉกฉวยโอกาสที่มันสร้างเสมอ โอกาสที่ดีที่สุดมักมาเมื่อคนอื่นถูกบังคับให้ขาย ตอนที่ความตื่นตระหนกถึงขีดสุด และตอนที่ผู้ที่เสี่ยงเกินตัวไม่สามารถยืนระยะได้ หากคุณเข้าใจวัฏจักร คุณจะรู้ว่าช่วงเวลาเหล่านี้ต้องมา และคุณจะเตรียมพอร์ตโฟลิโอ เงินสดและใจให้พร้อมลงมือ ระบบจะเดินต่อไปอย่างที่เคย หนี้จะขึ้นและลง ผลิตภาพจะขยายและหด ค่าเงินจะแข็งและอ่อน ไม่มีอะไรใหม่ คำถามเดียวก็คือ คุณจะมองเห็นมันตามความเป็นจริง ชุดรูปแบบที่ซ้ำกันไม่รู้จบ หรือจะตกอยู่ในภาพลวงตาว่า ปัจจุบันนี้พิเศษไม่เหมือนใคร ผู้ที่เรียนรู้คิดแบบระบบและวัฏจักร จะสอดคล้องกับความจริง และเมื่อคุณสอดคล้องกับความจริง คุณจะได้เปรียบในการสร้างความมั่งคั่งที่คงทนยาวนาน ผู้คนส่วนใหญ่มองว่าการกระจายความเสี่ยงคือการถือของหลายอย่าง เขามีหุ้นไม่กี่ตัว อาจมีพันธบัตรบ้าง และคิดว่าปลอดภัย ความจริงก็คือ ถ้าทรัพย์สินเหล่านั้นสัมพันธ์กันสูง ขึ้นลงพร้อมกัน คุณก็ยังไม่ได้กระจาย การกระจายจริง ๆ มาจากการผสมอสินทรัพย์ที่พฤติกรรมต่างกันในสภาวะต่างๆ คือการผสม exposure ให้จุดอ่อนของหนึ่งถูกชดเชยด้วยจุดแข็งของอีกอย่าง หลักการนี้คือกุญแจลดความเสี่ยงโดยไม่ต้องลดผลตอบแทน
ความจริงก็คือ ไม่มีใครทายถูกตลอดเวลาว่า สภาพแวดล้อมถัดไปจะเป็นอย่างไร การเติบโตจะเร่งหรือชะลอ เงินเฟ้อจะขึ้นหรือลง ดอกเบี้ยจะขึ้นหรือลง แต่ละการเปลี่ยนจะสร้างผู้ชนะผู้แพ้ในแต่ละสินทรัพย์ หุ้นดีเมื่อการเติบโตแข็งแรงและเงินเฟ้อต่ำ พันธบัตรดีเมื่อการเติบโตอ่อนแรงและเงินเฟ้อลด สินค้าโภคภัณฑ์ และสินทรัพย์ผูกเงินเฟ้อโดดเด่นเมื่อเงินเฟ้อเพิ่ม ค่าเงิน อสังหา และการลงทุนทางเลือก ก็มีสภาพแวดล้อมที่รุ่งของตัวเอง หากคุณเทไปที่เดียวคุณกำลังพนันอนาคตว่าคุณเดาสภาพถัดไปถูก และประวัติศาสตร์ชี้ว่าไม่มีใครถูกตลอด จุดทรงพลังของการกระจายคือ คุณไม่จำเป็นต้องเดาถูก คุณไม่ต้องรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หากพอร์ตคุณสมดุลด้วยสินทรัพย์ที่ตอบสนองต่างกัน เมื่อเงินเฟ้อทำร้อยส่วนหนึ่ง อีกส่วนจะได้ประโยชน์ เมื่อการเติบโตสะดุด อีกอย่างจะมาช่วยรับ ภาพรวมคือความผันผวนของพอร์ตโฟลิโอลดลงมาก ในขณะที่ผลตอบแทนคาดหวังยังคงเดิม หรืออาจจะดีขึ้น นี่คือคณิตศาสตร์ง่าย ๆ หากคุณรวมกระแสผลตอบแทนที่ไม่สัมพันธ์กันพอเพียง สัก สิบห้า สายขึ้นไป ความเสี่ยงรวมของพอร์ตโฟลิโออาจลดลงราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องสละผลตอบแทน นี่คือจอกศักดิ์สิทธิ์แห่งการลงทุน ไม่ใช่การหาสินทรัพย์เดี่ยวที่ดีที่สุด หรือไล่ของที่ทำผลงานสูงสุด แต่คือการออกแบบส่วนผสมที่ทำงานร่วมกันได้ในทุกสภาพ การทบต้นของผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ และมีการรอดาวใหญ่ ๆ น้อยครั้ง สร้างความมั่งคั่งได้มากกว่าการไล่ของร้อนแรงชั่ววูบ ความผิดพลาดที่พบบ่อยคือ ไล่ตามผลงาน เห็นสิ่งที่ work เมื่อวาน แล้วคิดว่าจะ work พรุ่งนี้ จึงอัดหุ้น tech หลังจากพุ่งไปไกล หรือแห่เข้าอสังหาหลังราคาขึ้นมาหลายปี และพอวัฏจักรกลับทิศตามธรรมชาติ เขาก็รับความเสี่ยงเกินตัวและทรัพย์สินหาย หากแทนที่จะทำแบบนั้น เขาสร้างพอร์ตด้วยชิ้นส่วนที่ไม่สัมพันธ์กัน ผลกระทบจะถูก buffer ไว้ การลดลงของส่วนหนึ่งถูกชดเชยด้วยอีกส่วนที่กำลังขึ้น นั่นแหละคือความสมดุลที่ปกป้องคุณ และทำให้การทบตนเดินต่อ อีกความเข้าใจผิดคือ คิดว่าเงินสดคือการกระจาย การถือเงินสดอาจรู้สึกปลอดภัย แต่ระยะยาวเงินเฟ้อกัดกร่อนมูลค่า มันไม่พอที่จะถือน้อยลงกับสิ่งที่คุณกลัว การกระจายจริงคือถือส่วนผสมที่ถูกต้องของสินทรัพย์ที่ทำผลงานดีในสภาวะต่างกัน เงินสดมีบทบาทเป็นกระสุนสำรองก็จริง แต่ไม่ใช่ฐานของความมั่งคั่ง กุญแจคือคิดตามตัวขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ ถามว่าอะไรทำให้สินทรัพย์นี้ขึ้นหรือลง ถ้าเข้าใจคุณก็จับคู่กับสินทรัพย์อื่นที่ขับเคลื่อนด้วยแรงคนละแบบได้ เช่นหุ้นกับพันธบัตรมักถ่วงดุลกัน เพราะตอบสนองต่อช็อคการเติบโตต่างกัน ทองคำและพันธบัตรปรับตามเงินเฟ้อ ช่วย balance ความเสี่ยงเงินเฟ้อ Exposure ต่างประเทศ ช่วยลดการกระจุกตัวในประเทศ แม้แต่ในหุ้นเอง การกระจายภูมิภาคและอุตสาหกรรม ก็เพิ่มความยืดหยุ่น เป้าหมายไม่ใช่ความซับซ้อนเพื่อความซับซ้อน แต่คือความทนทานระยะยาว การกระจายในสินทรัพย์ที่ไม่สัมพันธ์กัน คือมื้อฟรีเพียงหนึ่งเดียวในการเงิน มันคือหลักการที่คุณพึ่งพาได้แน่นอนที่สุด คุณไม่รู้ว่าวัฏจักรถัดไปเป็นแบบไหน คุณไม่รู้ว่ารัฐบาล ธนาคารกลาง หรือเหตุการณ์โลกจะเปลี่ยนสภาพอย่างไร แต่คุณรู้ว่ามักมีสินทรัพย์บางกลุ่มที่ทำได้ดีกว่าในทุกสภาพ โดยการถือทั้งหมดอย่างสมดุล คุณจะอยู่ในจุดที่รอดและรุ่ง ไม่ว่าโลกโยนอะไรมา ความมั่งคั่งที่สร้างบนการกระจุกตัวนั้นเปราะบาง ความมั่งคั่งที่สร้างบนการกระจายจึงคงทน ความต่างคือแบบแรก สมมุติว่ารู้อนาคต ส่วนแบบหลังยอมรับความไม่แน่นอนและเตรียมพร้อม โลกจะทำให้เราประหลาดใจเสมอ ฟองสบู่จะแปลก วัฏจักรจะหมุน ผู้ที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่ทำนายได้เป๊ะ แต่คือคนที่สร้างพอร์ตอย่างชาญฉลาด ด้วยชิ้นส่วนที่ไม่สัมพันธ์กันพอจะทนทุกพายุ นั่นแหละวิธีสร้างความมั่งคั่งที่ไม่เพียงรอด แต่ทบตนอย่างสม่ำเสมอตลอดชีวิต เมื่อคนส่วนใหญ่คิดเรื่องลงทุน เขาจะโฟกัสเกือบทั้งหมดที่ผลตอบแทน เขาถามว่าทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่นั่นคือคำถามผิด คำถามที่ถูกคือ ผมกำลังรับความเสี่ยงเท่าไหร่เพื่อให้ได้ผลตอบแทนนั้น ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการไล่ตัวเลขสูงสุด แต่มาจากการทำผลตอบแทนต่อหน่วยความเสี่ยงให้ดีที่สุดอย่างสม่ำเสมอ เมื่อคุณเข้าใจว่าการลงทุนทุกตัวมีรางวัลและความเสี่ยง คุณก็ยอมรับได้ว่า ผลตอบแทนล้วนต้องมองคู่กับความเสี่ยง การลงทุน สอง ตัวอาจให้โอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่ากัน แต่ตัวหนึ่งเหวี่ยงมากกว่า สอง เท่า โอกาสเสียหายหนักมากกว่า สอง เท่า แบบนั้นมันไม่เท่ากัน สิ่งที่สำคัญคืออัตราส่วน ผลตอบแทนต่อหน่วยความเสี่ยง ยิ่งสูงยิ่งดี วิธีคิดนี้เปลี่ยนทุกอย่าง พาคุณออกจากกรอบนักพนัน และพาไปสู่กรอบนักสร้างระบบที่สร้างพอร์ตยืดหยุ่น มันยังปกป้องคุณจากการสับสนระหว่างโชคกับฝีมือในช่วงดีๆ ผู้คนคิดว่าตัวเองอัจฉริยะ เพราะอะไรก็ขึ้น พอวัฏจักรกลับด้านเขาก็เสียหมด ความจริงคือพวกเขาเพียงแค่รับความเสี่ยงมากกว่าที่รู้ตัว ลองพิจารณาเมื่อคุณให้ความสำคัญกับผลตอบแทนปรับความเสี่ยงแล้ว คุณอาจยอมสละปลายบนเล็กน้อย แต่คุณลดปลายล่างอย่างมาก ซึ่งสำคัญกว่าที่คิด การขาดทุนเจ็บกว่ากำไรช่วยได้ หากคุณขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณต้องทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อกลับไปจุดเดิม นั่นจึงต้องลด drawdown ใหญ่ ๆ ให้มากที่สุด ปกป้องด้านล่างแล้วด้านบนจะดูแลตัวเอง การกระจายยิ่งทรงพลังภายใต้กรอบนี้ เพราะเมื่อผสมสินทรัพย์ที่ไม่สัมพันธ์กัน คุณไม่เพียงลดความผันผวน แต่ยังเพิ่มอัตราส่วนผลตอบแทนต่อความเสี่ยง คิดเสียว่าเรากำลังปรับพื้นถนนให้เรียบ สินทรัพย์แต่ละตัวมีโปรไฟล์ความเสี่ยงผลตอบแทนของตน แต่เมื่อผสมอย่างชาญฉลาด องค์รวมแข็งแรงกว่าส่วนย่อย เมื่อเวลาผ่านไป การทบตนจะราบรื่น เร็วขึ้นและทนต่อช็อคได้มากขึ้น อีกอย่างที่สำคัญคือ อย่าสับสน ความแน่นอนกับความปลอดภัย หลายคนเชื่อว่าพันธบัตรรัฐบาล หรือเงินสด ปลอดภัยเสมอ แต่ในสภาวะเงินเฟ้อสูง การถือแค่พันธบัตรหรือเงินสด อาจเสี่ยงที่สุด เพราะผลตอบแทนจริงติดลบหนัก สิ่งที่ดูปลอดภัยในตัวเงินอาจทำลายในกำลังซื้อ คุณจึงต้องวัดความเสี่ยงไม่ใช่แค่ความผันผวน แต่รวมถึงความสามารถในการรักษาและเพิ่มกำลังซื้อ ความปลอดภัยแท้จริงมาจากการ balance exposure เพื่อไม่ผูกชะตากับสภาวะใดสภาวะหนึ่งยืดเยื้อ ลองคิดถึงสุดยอดนักลงทุนในประวัติศาสตร์ ไม่มีใครร่ำรวยจากการเสี่ยงแบบมืดบอด แต่ร่ำรวยจากการมองเห็นความเสี่ยงอยู่ตรงไหน ลดมันและสร้างระบบที่ให้ผลตอบแทนดีเมื่อเทียบกับความเสี่ยง ทั้งหมดนี้คือระเบียบวินัยและความอดทน ไม่ใช่ความตื่นเต้นและการเก็งกำไร มุมมองนี้ยังใช้กับพฤติกรรมส่วนบุคคล หลายคนแกว่งไหวตามตลาด คึกคักในช่วงเฟื่องฟู กลัวในช่วงซบ วงจรอารมณ์ที่พาเขาซื้อแพงขายถูก เพิ่มความเสี่ยงแต่ลดผลตอบแทน ทั้งหมดนี้คือการปูพื้นฐานความเข้าใจว่า เศรษฐกิจและการลงทุนขับเคลื่อนด้วยวัฏจักร และพอร์ตที่ทนทานต้องเกิดจากการกระจายที่แท้จริง แต่เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราต้องไปต่อใน part ที่ สอง เพื่อเจาะลึกวิธีสร้างพอร์ตที่คุณไว้ใจได้ และเรียนรู้เกี่ยวกับสินทรัพย์ที่ทนทาน ที่จะพาคุณฝ่าทุกวิกฤตเศรษฐกิจครับ ถ้าคุณชอบบทความนี้ ฝากกดติดตาม Money My Health แล้วกดไลค์ แล้วคอมเมนต์บอกว่าตอนนี้คุณถือสินทรัพย์ไหนอยู่ ของระบบทำงานต่อไป นั่นแหละคือความลับสู่ความมั่งคั่งตลอดชีวิต แล้วสินทรัพย์ที่ทนทานจริง ๆ มีอะไรบ้าง และเราจะสร้างพอร์ตที่มั่นคงได้อย่างไร ท่ามกลางโลกที่ไม่แน่นอน มาค้นหาคำตอบใน part ที่ สอง กันครับ